สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับ ผม Tatonk Speed ครับ วันนี้มาส่งงานเครื่องใหม่ หกสิบสาม ซีซี นะครับ ปลั๊กหัวเทียน เอ็ม เอส ดี ลานเบานะครับ คอยไฟไม่ตัดรอบนะครับ ชุดคาบูแต่ง ก็มีคลัตช์ให้ครับ ใส่สายคันเร่งตรงนี้นะครับ แล้วก็มาล็อกกับตัวล็อกสายตรงนี้นะครับ ถึงคันเร่งแบบนี้ ครับ มาติดเครื่องส่งงานกันครับ วันนี้ก็ ถือกล้องมือนึงเนาะ แล้วก็ติดเครื่องก็ยากหน่อยนะครับ เพราะว่า ขาที่ผมใช้ติดกับมอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยแน่นครับวันนี้ สนใจงานเครื่องหรือว่างานปรับแต่งเครื่องยนต์นะครับ งานซ่อมก็ทักเข้ามาได้ที่ Facebook Tatonk Speed เพจ Scooter ดี ไอ วาย Thailand by Tatonk Speed นะครับ ขอบคุณครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ